ทีมงานตัวพ่อLifestyleสงขลาครับ มาดูโจรลักเสื้อลักผ้าในร้านสะดวกซักกันครับ ยังเพเถจังสมัยนี้ครับ <laughs> เสื้อผ้าก็ลักกันแล้วครับ ชายหญิงสองคนนี้ครับน่าจะเป็นผัวเมียกันขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านสะดวกซักแถวแถวถนน Rattana Uthit นะครับสายกลางในเมืองหาดใหญ่ ผู้ชายก็เดินเข้าไปในร้าน เหมือนกับมาเอาเสื้อผ้าปกตินะครับ แล้วก็หิ้วถุงออกมา2ถุงครับถุงหนึ่งก็เป็นเสื้อผ้าครับอีกถุงหนึ่งนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มเรียกว่าเอาไปหมดเลยครับ เนียนจริงๆครับ ถึงใครเห็นก็ไม่นึกแล้วครับว่าจะเป็นโจรครับ มาดูอีกมุมครับนี่ชัดเจนเลยครับหน้าตาแบบนี้เอียงซ้ายเอียงขวานิดนึงครับดูมุมว่ามีใครเห็นไหมแม่แต่ยังไม่เห็นกล้องที่อยู่บนหัวครับหันไปหันมาก็นี่ฮะ หยิบเอาไปเลย2ถุง พาไปแล้วครับ เนียนเนียนเนียนแจกๆเลยครับ เอากันไปแบบง่ายๆเลยครับ ใกล้จะไปรู้แล้วครับก็นึกว่าลูกค้าทั่วไปครับอีกมุมครับนี่ครับรถมาแล้ว2คน ลงมือตอนเที่ยงคืนกว่าๆครับคืนวันที่22ตุลาคมที่ผ่านมา นี่ครับก็ดูหน่อยครับว่ามีรถมาไหม หรือว่าหันไปถามเมียเอาหมดไหมเมียบอกเอาหมดเลยไม่ต้องเผื่อไว้ <laughs> ไม่ต้องเหลือไว้ให้เจ้ามันเอา ไปเลย แล้วก็หิ้วออกมาพาไปขึ้นรถขับออกไปเลยครับ เหตุการณ์นี้นะครับ เจ้าของคลิปครับซึ่งเป็นผู้ชายก็ส่งคลิปมาให้ตัวพ่อบอกว่าตัวพ่อช่วย เอาคลิปไป ลงไปเตือนไปให้หน่อยครับเพราะว่าสมัยนี้นี่แม่อยู่ยากจริงๆครับเสื้อผ้าที่เอาไปซักไว้นี่ก็ยังขโมยเลยครับ เจ้าของเสื้อนะครับเอามาซักไว้แล้วก็จะมาเอาดึกๆครับเจ้าของร้าน ซักอบแห้งร้านนี้ครับก็ใจดีครับพับเอาไว้ให้ใส่ถุงเอาไว้ให้เลยครับแต่ว่าแทนที่เจ้าของจะมาเอาครับไม่รู้ใครมาเอาไปแทนครับสองคนนี้ ผัวเมียครับน่าจะไม่มีเสื้อผ้าใส่หรือเอาไปทำอะไรครับ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาอากาศครับดิจิตอลระบบนี้นี่แน่นอนครับ <laughs> เห็นหน้าชัดเจน <laughs> ผัวใครเมียใครดูเองแล้วกันครับ <laughs> ญาติพี่น้องครับ โดนไปนี่ผู้เสียหายบอกว่าโดนไปสัก20ชุดครับแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยครับก็ไม่ได้แจ้งความอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่ามันแหมมันแค้นๆหน่อยครับเสื้อผ้านี่บางชุดก็แหมเสื้อตัวเก่งเสื้อกางเกงในตัวเก่งเลยครับมาเอาไปนี่ ก็เลยเอาภาพมาบอกให้ตัวพ่อเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้ระวังระวังกันด้วยครับคนที่เอาเสื้อผ้าไปซักที่ร้านสะดวกซักแล้วก็เจ้าของร้านสะดวกซักร้านซักอบแห้งอะไรแบบนี้แหละครับดูไว้ครับสองคนนี้ครับถ้าไปเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าแน่นอนครับไปเอาเสื้อเพื่อนไปลักเสื้อเพื่อนครับคู่รักคู่รักครับผัวเมียนอนน้อยครับนอนน้อยจริงๆเที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนครับยังมาลักของเพื่อนอยู่อีกครับใครเห็นก็เนี่ยครับระวังไว้นะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าของผู้เสียหายเขาไม่ได้แจ้งความนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ยากแล้วครับอยู่ยากแล้วครับใครคนข้างบ้านเห็นก็รู้จักครับ <laughs> เฮ้ย แม่ เสื้อที่ใส่ในเสื้อเพื่อนไม่นี่ที่เป็นลักอย่างนี้ เอาให้ดีครับเอาให้ดีใครเห็นก็รู้จักครับถ้าคนรู้จักกันเนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องที่ ระวังกันด้วยครับตอนนี้ร้านสะดวกซักเยอะครับร้านซักอบแห้งอะไรพวกนี้แหละครับ เปิด24 ชั่วโมงนะครับดึกๆแบบนี้มันก็มาเอาไปครับดูครับนี่ครับหน้าตาชัดเจนเลยครับ เจ้าของเสื้อผ้านะครับก็บอกว่าทีแรกก็คิดว่ามาหยิบเอาถุงผิดไปหรือเปล่าครับแต่ไปไปมามานี่ดูท่าดูทางแล้วเนี่ยครับมันน่าจะขโมยจริงๆครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาถุงเสื้อผ้าผิดไปนี่ถ้าไม่ใช่ของเองเนี่ยก็น่าจะเอามาคืนแล้วครับแต่ว่าป่านนี้แล้วยังไม่เอามาคืนเลยครับ ชัวร์เลยครับชัวร์แล้ว
ไม่ได้มั่วแต่ลักจริง